น้อยใจย้ายช่องก็ยังไม่ดังบ้านเกิดจังหวัดราชบุรี แบงค์อาทิตย์ เรียกได้ว่าหลายๆ คนอาจจะรู้จักสำหรับนักแสดงดาวรุ่งจากช่อง 7 หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพระเอกหนุ่มคนนี้จากละครดังหลายๆ เรื่อง อาทิ แรงเงา สุดแค้นแสนรัก ขมิ้นกับปูนเป็นต้น เราลองไปรู้จักกับหนุ่มหน้าใสคนนี้ให้มากขึ้นกัน แบงค์อาทิตย์พาบุกบ้านเกิดที่จังหวัดราชบุรี งานนี้คุณแม่ประกาศห่วงลูกสุดๆ ถึงขั้นติดเหล็กดัดรอบบ้านทำเอาพิธีกรหนุ่มเอชัยยากับตั๊กบริบูรณ์อึ้งแถมยังเห่อลูกชายหนักมาก พาไปเช็คเรตติ้ง แบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ เกิดวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2533 ในปี 2563 เขามีอายุ 32 ปี จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนธีรศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนทิวไผ่งาม และระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ด้านชีวิตในวงการบันเทิง แบงค์อาทิตย์ได้ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย การประกวดโครงการ The Idol Project One จากนั้นมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับค่าย Broadcast ไทยเทเลวิชันในปี 2558 เขาแจ้งเกิดในบทลือชัยจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก พอได้รับคำชมล้นหลามการฝีมือการแสดงของเขา แม้ว่าบทจะน้อยก็ตาม หลังหมดสัญญา แบงค์ตัดสินใจข้ามวิกมาเซ็นสัญญา เขาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 HD ตั้งแต่ปี 2558 หลังจากนั้นมีผลงานละครเรื่อยมา มีละครกำลังออนแอร์ทางช่อง 7 อยู่ตอนนี้ ด้านชีวิตส่วนตัว แบงค์อาทิตย์กำลังคบหาดูใจอยู่กับสกุลกัญญาภัคพงศักดิ์แฟนสาวคนสวยดีกรีนางแบบดัง ได้มีแฟนคลับมาตั้งกระทู้ถามถึงพระเอกหนุ่ม ที่หลังจากข้ามมาช่อง 3 นั้น เคยแจ้งเกิดกับมุกดาพิงพลอย แต่ทำไมอยู่ดีๆ งานละครกลับน้อยลง ช่องทำไมไม่ดันเท่าหนุ่มเข้มไม้มิ รู้สึกว่าช่อง 7 จะให้แบงค์อาทิตย์รอละครนานไปไหมมีคนจำนวนมากมาตอบไว้ว่าไม่ใช่แค่แบงค์คนเดียวหรอก ดาราหลายคนในช่อง 7 ตอนนี้โผละครใหม่ก็ยังไม่มี เห็นใจนักแสดงหลายคน ตอนนี้ว่างงานกันเป็นแถบ บางคนไม่มีข่าวละครใหม่เลย บางคนมีถ่ายแค่เรื่องเดียว ทั้งแบงค์แชปโก้ออม โดยเฉพาะแบงค์ว่างงานมานานมาก มาเจอเพลิงกินรีดองคิวอีก ยิ่งตอนนี้โควิดมันเริ่มกลับมาหนักอีกแล้ว ยังไม่รู้กองถ่ายจะโดนเบรกการถ่ายทำอีกไหม นางเอกเป็นขอนาว เปรี้ยวทับทิมทิสาเถอะ ใครก็ได้พักนางเอกใหม่ก่อน อยากให้แบงค์ได้เล่นกับนางเอกเบอร์ต้นๆบ้าง แบงค์ยังไม่เคยเล่นกับนางเอกพวกนี้เลย ยกเว้นเปรี้ยว เล่นแต่กับนางเอกเจนใหม่ แบงค์อาทิตย์ในมุมมองของคุณหล่อมากไหมครับ หล่อในระดับเป็นพระเอกได้ แต่อาจจะมีคนอื่นหล่อกว่า แต่ว่าในเรื่องของเสน่ห์ทางการแสดงมาเต็ม แถมแสดงละครได้ดี ถ้าเปรียบกับพระเอกช่อง 7 ถือว่าดูดีมีเสน่ห์เหมาะกับบทพระเอก แต่ถ้าเทียบกับพระเอกช่อง 3 ช่องวัน รู้สึกว่าหล่อแต่มองยังไงก็พระรอง น้องนางเอกไม่หล่อมาก แต่พอเล่นละครแล้วมีเสน่ห์มาก ชอบตั้งแต่อยู่ช่อง 3 ที่เล่นเรื่องคิวปิก รับบทเป็นเพยอิง แล้วตอนนั้นเขาเป็นนักแสดงใหม่ ยังรู้สึกว่าเขาเล่นดี มีเสน่ห์มากๆ ถ้าดูละครเขาจะรู้สึกตกหลุมรักเขาได้ไม่ยาก จนมาอยู่ช่อง7คิดว่าช่องดันถูกคนแล้วก็ให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นพระเอก ซึ่งไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ฝีมือการแสดงยังเด่นอีกด้วย